ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สี่และการพยากรณ์อากาศเจ็ดวันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงการพยากรณ์อากาศในวันนี้ศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่สี่เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนล่างสืบเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียเริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับทางตอนล่างยังคงมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิดซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้ห้าพฤศจิกายนโดยนะครับในอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าภาคใต้ทางตอนล่างยังมีฝนต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมมาเลเซียประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตลอดทั้งช่วงในขณะที่มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงในช่วงนี้อันหนึ่งนะครับในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยทางตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยทางตอนบนฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอากาศจะเริ่มเย็นถึงหนาวกับมีลมกระโชกแรงโดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนขอให้รักษาสุขภาพจากอากาศที่จะหนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นในระยะเวลาดังกล่าวภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนคลื่นลมทะเลอ่าวไทยและอันดามันจะมีกำลังแรงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงและคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งหรือ Storm Surge และชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยนะครับยอดดอย อากาศจะเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ เก้า จนถึง สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ ยอดภูอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางฝนเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีได้ที่กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อาจจะมีที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักเน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส แค่ในบางพื้นที่ของบริเวณพื้นที่จังหวัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้แค่ในบางเขตบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน ภาคเหนือ ห้าถึงหก พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนหลังจากนั้นนะครับ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีลมกระโชกแรง ส่วนยอดดอยและยอดภูอากาศจะเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ หกถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน อากาศจะเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศจะเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส หลังจากนั้น แปดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูนะครับ อากาศจะเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง หกถึงแปด พฤศจิกายน จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนนะครับหลังจากนั้น เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นกับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก หกถึงแปด พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หลังจากนั้น เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นกับมีลมกระโชกแรง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ห้าถึงหก พฤศจิกายน ฝน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส หลังจากนั้น เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรง หลังจากนั้น เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นกับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของแนวปะทะอากาศ ที่จะนำฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงนะครับ สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ตามแต่ละพื้นที่นะครับผม ขอให้เตรียมตัวรับมือในด้านของฝนและอากาศที่จะหนาวเย็นลงนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพ หาเสื้อแขนยาวหาเสื้อกันหนาวเอาไว้ซักนะครับ และเตรียมตัวใส่หลังจากวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ในระยะนี้บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีอากาศหนาวเย็นกันบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนเริ่มมีหมอกหมอกลงหนาจัด ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร